สวัสดีครับ ตอนนี้6วันแล้วนะครับผม ตอนนี้ได้6วันแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 ตัวนี้สุดท้ายเนี่ยจะร้องเพลงเก่งที่สุดครับ สุดท้ายนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียแม่
ตัวเมียจะสั้นที่สุด
ตัวเมียสั้นที่สุดคือตัวนี้
สั้นมาก
นี่
สั้นแล้วน้ำหนักเยอะด้วย
เฟรนช์บูลด็อก เฟรนช์บูลด็อก ไหนขอดูเจ้าอ้วนหน่อย เนี่ย จุบ ไหนทำไมร้องเก่งจังเลยนะลองดูสิ <laughs> อ่ะโอเค จึง เอา อันนี้ตัวผู้หรือเมียแม่ นั่น อันนี้อ้วนกว่าเพื่อนเลยอันนี้มันหมูนี่หว่าเนี่ย <laughs> อันเนี้ย โอ้ย อันนี้มันหมูอันนี้มันหมู อันนี้มันหมูไอตัวหมูนี่ตัวผู้หรือเมียแม่ อันนี้ผู้ครับอันนี้ผู้ครับ อันเนี้ย อันนี้ก็ผู้นะครับ เฟรนช์บูลด็อก6วันแล้วครับ6วันแล้วครับกำลังเป็นหมูน้อยครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ